สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เกะกะนิดนึงนะคะ ใช้ small talk วันนี้ป้าจะมา แบ่งปันเมนูถุงกระดาษนะคะเพื่อนๆ มีเพื่อนๆ มีน้องๆ น้องขอมาเนาะ หลายวันแล้วป้ายังไม่มีเวลาว่างทำให้ช่วงนี้พอดีว่ายุ่งๆนะคะ วันนี้ป้าจะมาแบ่งปันเมนูถุงกระดาษนะคะเพื่อนๆ เมนูถุงกระดาษเนี่ย อ่า ใช้ป้าจะบอกเมนูหลักๆเนาะ โกโก้โอวัลตินไมโล กาแฟ ชาเขียวชาไทยนะคะ กาแฟโบราณนะคะเพื่อนๆ นะเมนู พวกนี้นี่ป้าใช้ส่วนผสมเหมือนกันหมดเลย เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าป้าจะมาบอกก็คือป้าจะทำให้ดูเมนูหนึ่งนะคะ แล้วแต่ว่าส่วนผสมทุกเมนูเหมือนกัน แล้วป้าจะขึ้นให้ว่าใช้โกโก้กี่ช้อนกาแฟกี่ช้อนโอวัลตินกี่ช้อนเนาะ แล้วในส่วนผสมน่ะใช้เท่ากันหมดนะคะ แต่วันนี้ป้าจะมาทำสาธิตทำให้ดูเมนูหนึ่งว่าเวลาเราทำใส่ถุงกระดาษแล้วเราต้องทำยังไง มันจะปริมาณไหนแบบไหนนะคะ เราจะได้ไม่ต้องไปดูกันหลายคลิป ไม่ต้องไปหาดูเอาดูในคลิปเดียวให้มันจบเข้าใจไปเลยนะคะ ส่วนที่เหลือนอกนั้นเราก็ไปปรับเอานะคะเพื่อนๆ มันจะไม่มีอะไรหรอกค่ะ เมนูที่ป้าจะบอกนี่คือมันก็จะเป็นเมนูหลักๆของที่ร้านนะคะ ถ้าจะมีปัญหาก็คือชาไทยชาเขียว ชาไทยชาเขียวนี้เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชงแก้วต่อแก้วมันไม่ยากนะคะ ถ้าสมมุติเราจะชงถุงกระดาษจากแก้วแก้วต่อแก้วเราใช้สองช้อนโต๊ะ เพื่อนๆก็เพิ่มเป็นสามช้อนโต๊ะ นะคะ สามช้อนโต๊ะพูนนะคะ เพิ่มความเข้มข้นของชาค่ะกะเอาก็ได้ค่ะปริมาณไหนบ้านเราเขากินชาเข้มขนาดไหนมันไม่เข้มเท่ากันทุกที่หรอกนะคะ แต่ว่าความเข้มข้นของชาต้องเยอะนะคะเพื่อนๆ ถ้าจะชาไทยนี่มันขึ้นอยู่กับความเข้มข้นของชาชาเขียวชาไทยนะคะ ถ้าชามันไม่เข้มข้นมันจืดๆจางๆมันไม่อร่อยนะคะเพื่อนๆยิ่งใส่ถุงกระดาษเพราะเรามีน้ำแข็งเยอะพอมันไปละลายแล้วมันกลายเป็นหรือกินแต่นมกับน้ำไปนะคะเพื่อนๆ เอ่อเราก็ต้องเราค่อยๆปรับเอาค่ะไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ ถ้าเรายังเพิ่งเริ่มหัดชงเราไม่ต้องไปขี้เหนียวชาค่ะเอาความชัวร์ไปก่อนคือเพื่อชงชาเข้มๆ จากที่เราใช้แก้วเราใช้ชาปริมาณเท่านี้พอเราจะทำถุงเราก็เพิ่มขึ้นไป กะเอาค่ะว่าประมาณไหนมันจะเข้มกว่านี้แต่เข้มกว่าแก้วนะคะให้มันเข้มกว่าแก้วเท่านั้นเองเพิ่มปริมาณขึ้นมาอีกหน่อยนึงเพิ่มความเข้มข้นของชาขึ้นมาอีกนะคะแล้วเราก็จะค่อยๆเรียนรู้ไปแล้วค่อยๆปรับเอานะคะเพื่อนๆ วันนี้ป้าก็จะมาทำให้ดูก่อนนะคะ เอาเมนูที่แบบคิดว่าน่าจะ เอ่อ ป้าทำชาไทยก็แล้วกันเนาะง่ายดีนะคะทำชาไทยให้ดู วันนี้เราจะสาธิตด้วย ชาไทยนะคะ แต่ว่า วัตถุดิบหลัก ต่างๆ เดี๋ยวป้าจะขึ้นให้ว่าใช้กี่ช้อนกี่อะไรแล้ว ส่วนผสมป้าก็จะขึ้นให้เพราะว่าทุกอย่างใช้ส่วนผสมเท่ากันนะคะเพื่อนๆ สูตรของป้ามีแค่นี้ ส่วนที่เหลือก็คือไปปรับเอาตามลูกค้านะคะ สูตรประมาณนี้เนี่ยคือเป็นสูตรปกติอยู่แล้วค่ะ ใช้ได้กับทุกเมนูที่ป้าทำนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวว่าทำแล้วมันจะไม่โอเคนะคะ มันโอเคค่ะ ความหวานความมันความอะไรเนี่ยมันพอดีนะคะ แต่ส่วนใครจะกินหวานมากหวานน้อยมันมากมันน้อยนั่นเดี๋ยวเขาจะมาบอกเราเองเดี๋ยวเขาจะให้เราปรับ หรือบางคนเขาสั่งเขาก็จะบอกเลย เราก็เพิ่มเอาจากสูตรที่ป้าให้ไป แต่ที่สำคัญเลยนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆต้องไปทำแล้วก็เราก็ลองชิม ดูความหวานความมันความเหมาะสมของแต่ละพื้นที่เรานะคะ เสร็จแล้วเราก็ดูว่าลูกค้าเราในแต่ละโซนของเราเนี่ยเขาชอบแบบไหน เราก็ไปปรับเอา ปรับเอาจากที่เขาให้เรา อย่างสมมุติเขาให้มันจืดไป เราก็ไปเพิ่ม ลูกค้าเรากินแบบนี้ เอาเขาให้มันหวานไปนะสำหรับโซนของเราอย่างเงี้ย เราก็ลด จะลดนมลดน้ำตาลอะไรก็ว่ากันไปนะคะ แล้วเราก็ปรับเป็นสูตรของร้านเราเป็นของพื้นที่เรา แต่ละคนน้ำหนักมือไม่เท่ากันนะคะเพื่อนๆ การกินการอะไรของแต่ละพื้นที่เขาก็กินไม่เหมือนกันเนาะ แต่ละที่แต่ละภาคแต่ละบ้านมันกินไม่เหมือนกันนะคะ เราต้องทำแล้วเราชิม ชิมแล้วเราก็ไปปรับใช้กับร้านเรานะคะ เอาของเขามาเป็นเขาเรียกอะไรล่ะ เอามาเป็นแนวทาง อย่างให้ป้าให้สูตรไปก็เอาของป้าไปเป็นแนวทาง แล้วลองไปชิมไปปรับเอานะคะ ไม่มีใครเก่งกว่าใครนะคะเพื่อนๆไม่มีใครอร่อยกว่าใคร มันอร่อยใครอร่อยมันนะคะ เราต้องมั่นใจในสิ่งที่เราทำแล้วก็พื้นที่ของเรา วันนี้ป้ามาสาธิตนะให้ดูด้วยวิเอ่อ เอ่อเมนูชาไทยนะคะเพื่อนๆ เมนูชาไทย สูตรนี้ส่วนผสมทั้งหมดเหมือนกันนะคะ ส่วนผสมโกโก้โอวัลตินไมโลเหมือนกันกับชาไทยเพื่อนๆจะจดไว้เลยก็ได้นะคะ ตามที่ป้าพูด แต่เดี๋ยวป้าจะขึ้นเป็นตัวหนังสือให้ในคลิปนะคะ น้ำตาลทรายสามช้อนโต๊ะค่ะ อันนี้ป้าตักจนชินกับน้ำหนักมือแล้วนะคะ เพื่อนๆอาจจะดูเต็มบ้างไม่เต็มบ้างแต่ป้าจะตักแบบพูนๆป้าชินน้ำหนักมือป้าแล้วนะคะน้ำตาลทรายสามช้อนโต๊ะนี่นะคะ อันนี้คือหวานปกตินะคะ เพื่อนๆหวานปกตินะคะ ครีมเทียมหนึ่งช้อนโต๊ะเต็มไม่เต็มก็แล้วแต่หรือว่าไม่ถึงช้อนโต๊ะก็ได้นะคะ แล้วแต่แต่ละคนแต่ละพื้นที่ เราก็เน้นแบบว่าให้มันเข้มข้นหวานมันกำลังดี นมข้นหวานนะคะ สามสิบมิลลิลิตร ใส่ลงไปเลยค่ะ นมข้นหวานเราก็ใช้ทุกสูตรใช้เท่านี้แล้วค่ะเพื่อนๆนะคะ เสร็จแล้วนะคะ น้ำร้อน สูตรของป้านี้นะคะ ป้าจะต้องละลายส่วนผสมก่อนเนาะ เพราะป้าทำเป็นเบสชาไว้ ถ้าเพื่อนคนไหนที่ใช้ชงแก้วต่อแก้วก็ชงน้ำชา อ่า ปริมาณสักประมาณร้อยหกสิบนะคะ ร้อยห้าสิบก็ได้ค่ะ น้ำชาร้อยห้าสิบ แต่ต้องเข้มข้นนะคะเพื่อนๆ ต้องเข้มข้น น้ำชาเข้มข้นอ่ะ ร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ใส่ลงไปเลยเลยนะคะ เดี๋ยวป้าเตรียมไว้ก่อนนี่ ชาจะต้องเข้มข้นสีชาออกเกือบจะดำเลยนะคะเพื่อนๆ เติมน้ำร้อนละลายก่อนนะคะ ก็จะปริมาณตามเหมาะสมพอที่จะละลายส่วนผสมได้นั่นแหละค่ะเพื่อนๆนะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็ป้าต้องละลายส่วนผสมเพราะป้าใช้เบสชานะคะ ใครชงแก้วต่อแก้วก็น้ำชาร้อยห้าสิบลงไปเลยนะคะ ร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร อันนี้ป้าไม่รู้ว่ามันจะได้เกินไหมนะคะ ร้อยห้าสิบ เพราะว่าป้าต้องละลายส่วนผสมชาป้ามันจะเข้มข้นเป็นสองเท่าอยู่แล้วนะคะ ก็เทลงไปนะคะ อ่า นี่นะคะ ร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นมข้นจืด นมข้นจืดสัก ยี่สิบ มิลลิลิตร นะคะ เพื่อนๆ เรามีคอฟฟี่เมทแล้วนะคะ เดี๋ยวนะคะ นี่ ครีมเทียมนี่ถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องใช้ก็ได้ค่ะ แต่มันก็จะเปลืองนมข้นจืดเนี่ยป้า เวลาป้าละลายส่วนผสมแล้วมันก็จะไม่ค่อยแตกนะคะ นะคะเพื่อนๆ มันมีที่ตีฟองค่ะ แต่ป้าไม่ค่อยชอบใช้หรอก มันเสียเวลาป้าว่าขี้เกียจใช้ แต่มันก็ตีดีนะคะ อ่ะ นี่ ครีมเทียมไม่ละลายค่ะ ตักออก มันไม่มีอะไร perfect สมบูรณ์แบบหรอกนะคะเพื่อนๆ เราอย่าไปคิดเยอะนะคะ เรียบร้อยค่ะ มันจะได้น้ำชาประมาณ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะคะ เมนูถุงกระดาษนะคะเพื่อนๆ ถ้าเรามันน้อยไปกว่านี้มันก็จะไม่พอดีกับน้ำแข็งนะคะ ถุงนะคะ ถุงที่เราใช้ ในชุดถุงกระดาษจะมีหนึ่งถุง เจ็ดคูณสิบเอ็ด ไว้สำหรับใส่น้ำแข็งนะคะ จะมีถุงหูหิ้ว หกคูณสิบสี่ นะคะ แล้วก็ถุงกระดาษ ถุงกระดาษเขาก็จะมีเป็นมาตรฐานของเขาอยู่แล้วค่ะ เราก็ไปเลือกเอาเราชอบแบบไหนยังไงนะคะเพื่อนๆ มานะคะ โอเค นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็เติมน้ำแข็งใส่น้ำแข็งค่ะ แล้วเรามาดูการใส่น้ำแข็งนะคะเพื่อนๆใส่น้ำแข็งค่ะ น้ำแข็งเราก็จะใส่ประมาณนี้ ถ้าเป็นอย่างชาไทยที่ทำด้วยเบสชา น้ำชามันจะไม่ร้อนนะคะ เพื่อนๆใส่ไปน้ำแข็งมันจะยุบไม่เยอะ แต่ถ้าเป็นกาแฟโกโก้โอวัลตินหรืออะไรพวกนี้เราชงเลยด้วยน้ำร้อนเพียวๆ เขาจะร้อนนะคะ น้ำแข็งก็ใส่ให้มันเยอะกว่านี้นิดนึง เพราะเวลาใส่น้ำร้อนลงไป กาแฟร้อนๆโกโก้ร้อนๆลงไปแล้ว น้ำแข็งมันจะละลายทันทีนะคะเพื่อนๆ มันก็จะไปรวมอยู่ในโกโก้กับกาแฟมันละลายมันก็จะยุบไปเนาะ เพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้เกิดความเจือจาง เพราะฉะนั้นเราถึงต้องใช้พวกวัตถุดิบเนี่ยให้มันเข้มข้นเข้าไว้นะคะ แล้วทีเนี้ยเราก็ค่อยเพิ่มน้ำแข็งเอาค่ะนะคะ มันไม่ยาก ทำไปเดี๋ยวเราจะเก่งค่ะ เทชาลงไปเห็นไหมคะ เทชาลงไปนี่น้ำแข็งคือยังถือว่าหลวมไปน้อยไปนะคะ เนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องใส่นมข้นจืดไปอีกเนี่ยนะคะ เดี๋ยวป้าจะเติมน้ำแข็งอีกนิดนึง นี่นะคะ น้ำแข็งจะต้องเลยน้ำขึ้นมาประมาณนี้เห็นไหมคะเพื่อนๆนะคะ หรือน้อยกว่านี้แล้วแต่แต่ละคนแต่ของเรานี่เดี๋ยวเราจะต้องใส่อันนี้ค่ะ ท็อปหน้ามันด้วยนมข้นจืดนะคะเขาก็จะยุบลงไป นี่ พอเขายุบลงไปนะคะเพื่อนๆ พอยุบลงไป มันก็จะพอดีเราจะเหลือพื้นที่ให้เรามัดถุงพับปากถุงนะคะ ใหม่ๆมัดถุงอ่ะไม่มีใครมัดเก่งหรอกค่ะขนาดป้ามัดทุกวันนี้ป้ายังไม่เก่งเลยเนาะ เนี่ยนะคะสวยไม่สวยไม่เป็นไรนะคะเพื่อนๆตอนใหม่ๆเราไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ มัดให้ได้มัดให้พอง ลูกค้าเขาเจาะได้เขาอร่อยถือว่าโอเคค่ะ เดี๋ยวเรามัดทุกวันทุกวันเราก็จะเก่งนะคะมันก็จะสวยไปเองเราก็จะมีเทคนิคการมัดไปเองนี่ ชาไทยเมนูถุงกระดาษนะคะและเดี๋ยวป้าจะขึ้นให้ว่าใช้วัตถุดิบหลักแต่ละอย่างเท่าไหร่เท่าไหร่แล้วส่วนผสมป้าก็จะบอกให้ทีเดียวเพราะว่าใช้ส่วนผสมเท่ากันหมดนะคะทุกเมนูนะคะเพื่อนๆเราค่อยๆทำค่ะค่อยๆเรียนรู้นะคะ ป้าจะมาบอกทีละคลิปว่าทำอันนี้อันนี้อันนี้มันก็จะเนาะบางทีไปหาดูยากนะคะดูในคลิปเดียวจบไปเลยไม่ต้องไปคิดเยอะนะคะเพื่อนๆ เราค่อยๆหัดค่อยๆทำไปเดี๋ยวเราก็จะเก่งก็จะทำนานนะคะ ส่วนน้ำสควอชนี่ที่เป็นขวดอย่างนี้น้ำพวกสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่อย่างเงี้ย เราใช้ทั้งหมด เจ็ดสิบมิลลิลิตร นะคะถ้าเป็น ถุงกระดาษ เจ็ดสิบมิลลิลิตร เจ็ดสิบมิลลิลิตร ถ้าใครชอบหวานเพิ่มน้ำเชื่อม ยี่สิบมิลลิลิตร แต่ถ้าใครไม่ชอบเราก็ชงแบบนั้นเลยกับโซดานะคะเพื่อนๆอันนี้เมนูโซดานะคะเขาเรียกว่าอิตาเลียนโซดาอิตาเลียนโซดาก็คือน้ำขวดพวกนี้แหละค่ะรสชาติต่างๆนะคะทุกรสใช้เหมือนกันค่ะ เจ็ดสิบมิลลิลิตร เจ็ดสิบมิลลิลิตร นะคะเมนูถุงกระดาษถ้าใครกลัวว่ามันไม่เข้มข้นหรือมันไม่อร่อยก็เพิ่มเป็นแปดสิบก็ได้นะคะแต่ป้าใช้ดูโดยประมาณโดยโดยเฉลี่ยประมาณนี้ แล้วป้าก็จะเพิ่มน้ำเชื่อมเพราะคนแถวนี้เขาทานหวาน เขากินหวานค่ะเพื่อนๆนะคะเราก็เพิ่มน้ำเชื่อมเข้าไปแต่ถ้าคนไหนที่เขาบอกว่า ขอเปรี้ยวๆเลยเราไม่เพิ่มเลยนะคะไม่เพิ่มเลยไม่ใส่บางพื้นที่เขาก็จะใส่น้ำมะนาวลงไปช่วยนะคะของเราป้าว่าประมาณนี้ก็โอเคแล้วแต่ถ้า ใครจะไปปรับใช้ยังไงก็แล้วแต่แต่ละคนแต่ละพื้นที่นะคะเพื่อนๆอันนี้เราเอามาแบ่งปันกัน เดี๋ยวป้าขึ้นให้นะคะ อ่า โอวัลตินใช้โอวัลตินสองช้อนโต๊ะพูนนะคะเพื่อนๆสองช้อนโต๊ะพูนพูน นะคะ โกโก้สองช้อนโต๊ะพูนพูน ป้าเนี่ยไม่สองช้อนโต๊ะเฉยๆนะป้ามีแถมนิดแถมหน่อยชอบตักเกินนิดๆหน่อยๆเป็นโรคจิตยังไงไม่รู้ สองช้อนโต๊ะก็มีอีกนิดนึงประมาณเกือบครึ่งอะไรอย่างเงี้ยเป็นโรคจิตยังไงไม่รู้ชอบแถมมาใส่นิดๆหน่อยๆเพิ่ม กาแฟสี่ช้อนโต๊ะสี่ช้อนชาพูนนะคะสี่ช้อนชาพูนไมโลก็สองช้อนโต๊ะพูนพูน เนี่ยใส่เข้าไปค่ะเพื่อนๆนะคะแล้วเราส่วนผสมเท่ากันนะคะเดี๋ยวป้าขึ้นให้โอเคค่ะเมนูถุงกระดาษนะคะวันนี้เอามาแบ่งปันแล้วนะคะสำหรับอุปกรณ์ไม่ยากค่ะเราไปซื้อที่ร้านเราบอกเขาจะซื้อชุดถุงกระดาษเนี่ยเดี๋ยวเขาจัดให้เราเลยนะคะใช้ไซส์ไหนเท่าไหร่ยังไงเขารู้หมดแล้วค่ะคนขาย เอามาแบ่งปันแล้วนะคะโอเคค่ะเมนูถุงกระดาษนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมนะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆวันนี้สวัสดีค่ะ